หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
มาแล้วครับช่วงที่2ของรายการครับก็คือช่วงของอสม.เข้มแข็งนั่นเองซึ่งองศาที่4องศาร้อนในวันนี้ครับพลาดไม่ได้เลยเพราะเขามีดีกรีเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านก็เป็นนะครับรวมถึงเป็นอสม.ดีเด่นสาขาการส่งเสริมสุขภาพด้วยนะครับอย่ารอช้าเลยครับเดี๋ยวเราไปพบกับคนเก่งคนต่อไปเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับแนะนำตัวเองเลยครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ดิฉันชื่อนางสกุลพาขุนทศ
ครับ
เป็นอสม.มา10 กว่าปีค่ะ
โอ้โห 10 ปีแล้ว
ตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
34อ๋อลืมแนะนำไม่หมดนะคะคุณหมอตื่นเต้นค่ะ
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ดิฉันนางสกุลพาขุนทศนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
อืม
3 ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเข้าปีที่
อืม
2ค่ะ
มาจากหนองบุญมาก
ค่ะ
ไกลไหมครับจากโคราชนี่ประมาณกี่กิโล
ก็จากโคราชไปก็ประมาณ 70 กิโลได้ค่ะ
โอ้โหยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มาออกรายการนะครับร่วมกันเผยแพร่กิจกรรมดีๆให้อสมหรือท่านผู้ชมท่านอื่นได้รับทราบสิ่งดีๆนะครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ
แล้วส่วนกิจกรรมที่คุณ
สกุลค่ะ
พี่สกุลนะ
ค่ะ อสม
<laughs> ขออภัยครับจำชื่อเล่นไม่ได้อ่ะทีนี้พี่สกุลครับมีกิจกรรมดีๆยังไงครับถึงไปฝ่าฟันไปต่อสู้มาจนชนะเลิศได้อสมดีเด่นสาขาการส่งเสริมสุขภาพได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คงจะขอออกตัวไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอสม.ก็มาจากจิตอาสาอยู่แล้วนะคะไม่ทราบว่าตัวเองฝ่าฟันมาได้ยังไงก็ด้วยจิตอาสานะคะทำทุกอย่างที่เป็นการส่งเสริมสุขภาพหรือเป็นงานของชุมชน
ครับ อืม ครับ
ทุกๆเรื่องนะคะ ไม่เฉพาะจิตอาสาเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะคุณหมอ
ครับ ก็คือ เหมือนทำกิจกรรมปกติของเรานั่นแหละเนาะ
ค่ะ ทุกๆเรื่องที่ในหมู่บ้านหรือในชุมชนของเรา
อืม ครับ
จัดกิจกรรมนะคะ ก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมนะคะ
อ๋อก็คือมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมนะครับ
ค่ะ แต่กิจกรรมเด่นๆที่ตัวเองถนัดก็คือการออกกำลังกายนะคะ
อืมครับ
เริ่มมานะคะ ก็ด้วยการนำชุมชนนะคะ ออกกำลังกาย
อืม
ด้วยการเริ่มจากเวทีเล็กๆขยับขาได้แค่ก้าวเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะด้วยใจรักนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็พาชุมชนเริ่มก้าวเข้ามาถึงระดับตำบลนะคะ
ครับ
แล้วก็พาชุมชนระดับตำบล แล้วก็
โอ้อันนี้กิจกรรมอะไรเอ่ยในรูป
อันนี้กิจกรรม นำผู้สูงอายุ เล่น
<laughs> การแสดงเหรอฮะ
เขาเรียกอะไรล่ะค่ะการแสดงสาว
อืม
ดาวเต้นมอต้นนะคะอันนี้
ซึ่งเขาใส่ชุดนักเรียนมต้นพอดี
ซึ่ง ชุดนัก ค่ะชุดนักเรียนมอต้นแล้วก็จะจัดผู้สูงอายุคนหนึ่งเป็นนักร้องนะคะแต่ตอนนี้ภาพบังไปนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับซึ่งกิจกรรมก็ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้สูงอายุอะเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่ะ
ครับ ภาพนี้ละครับ
ภาพนี้ก็เป็นกิจกรรมของการแห่เทียนนะคะ
อืม
ก็จะ ในกิจกรรมชื่อเรื่องก็ดูแล ผู้ คนท้องนะคะ
ครับ
ก็จะมีคนท้องแล้วก็มี ผู้หญิงที่หลังคลอดนะคะที่มี
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตรงไหนครับ
เขาเรียกอะไรนะคะบริษัทฟาร์มนะคะ
ตรงไหน
หย่อนออกมานะคะเอาไว้สำหรับเลี้ยงเด็กนะคะ
อืม อ๋อ
<laughs> อันนี้เป็นกิจกรรมออกไอเดียเองนะคะ
ครับ
ก็จะรวม คนที่ใส่ มีถุงยันยานี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่หมู่8นะคะแล้วก็ท่านข้างหลังนั้นก็จะเป็นท่านรองนายก
อืม ครับ อืม
ตำบลนะคะอันนี้ก็เป็นอสม
ครับ
หมู่2นะคะก็
เป็น หนึ่งในกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะทำให้ ชุมชนได้เข้าใจถึงกิจกรรมนะคะอันนี้ก็ปีที่แล้วนะคะบ้านบุสะเดา
ครับ
โชคชัยนะคะถูกภาวะน้ำท่วมจนขาดการติดต่อกับข้างนอกนะคะ
อืม ครับ
พวกเราก็ได้เข้าไป ช่วยเหลือนะคะ
อืม
มีข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยบ้างเล็กน้อยนะคะไปให้กำลังใจกันนะคะ
ครับ
ที่อำเภอโชคชัยนะคะนี่ท่านกำนัน
แล้วระหว่างที่เราทำกิจกรรม ในชุมชนเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะก็มีหลายๆอย่างนะคะเรื่องของอุปกรณ์ในการที่จะมาทำกิจกรรม
อ่า
ก็ต้องถึงเวลาเราก็ต้องควักเองอะไรเองจะรอ
<laughs> เสียสละใช่ไหมครับอืม
ค่ะจะรอทาง ด้าน
งบประมาณอืม
ผู้นำก็งบประมาณก็คงไม่ทันละค่ะเราก็ต้องอันไหนพอได้เราก็ช่วยกันนะคะ
ครับ อืมจิตอาสาจริงๆเลยเนาะ
ค่ะขอให้กิจกรรมนั้นผ่านไปด้วยดี
ภาพนี้ละครับ
ภาพนี้เป็นภาพที่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมในการอบรมอสมเพื่อเพิ่มศักยภาพของอสมนะคะเข้าค่าย
อืม ซึ่งต้องฟื้นฟูทุกปีป่ะครับ
ทุกปีค่ะอันนี้ที่ค่ายสุมิตา
อืม
ที่อำเภอหนองบุญมากนะคะ
ครับ
ค่ะที่ตำบล
ไม่ทราบว่าเยอะไหมครับจำนวนของอสมอำเภอนี้
แหลมทอง จำนวนนี้ อำเภออันนี้มันร่วมกัน3อำเภอนะคะอำเภอห้วยแถลงแล้วก็
โอ้โห อืม
อำเภอหนองบุญมาก
เขตใกล้ๆกันหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะแล้วก็เฉลิมพระเกียรติค่ะ
อืม
จะมาร่วมกิจกรรมกันแต่
เนาะนอกจากสามัคคีกันเองยังมีทีมเครือข่ายด้วยนะ
ค่ะทีมเครือข่ายแต่ในภาพนี้จะเป็นของอำเภอหนองบุญมากทั้งหมดค่ะ
ครับ
ก็ประมาณอยู่ประมาณ เกือบ 2,000 คนค่ะ
ครับลองประเมินตัวเองสิครับว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตนเองเนี่ยนะครับในการทำกิจกรรมนี้ครับ
จุด
เพื่อการพัฒนาอ่า
ค่ะจุดอ่อนก็คงอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเองอาจจะ ภาวะทางด้านของการเงินนะคะ
อืม
ก็ต้องพึ่งบางครั้งก็ต้องพึ่งทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
ครับ
ในการที่จะมา
สนับสนุนใช่ไหมครับ
ค่ะสนับสนุนในกิจกรรม จุดแข็งนี่ก็ ทำให้ชุมชนยอมรับในกิจกรรมของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการขอร้องเรื่อง
อ๋อครับ
การสร้างเสริมสุขภาพหรือกิจกรรมที่จะมาแสดงออกในกิจกรรมนั้นๆ
ครับ อืม
ก็จะได้รับ ความไว้วางใจแล้วก็การตอบรับจากชุมชนทั้งตำบลนะคะหมู่บ้านละ
การตอบรับอืม ครับก็คือ
ก็ว่าไปค่ะ
เรามีภาวะผู้นำนะครับแล้วก็สามารถเป็นสื่อกลางระหว่างกิจกรรมกับชุมชนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เหมือนแบบพาเขาทำอะไรเขาก็ยินดีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้ภาพนี้ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพเมื่อกี้นี้ก็เป็น
<chuckles>
ประธานการศึกษาของโรงเรียนนะคะเพราะว่า
อืม
ก็จะมีพระป่า
ครับ
ในการจัดหางบประมาณมาซื้อ อุปกรณ์การเรียนนะคะเรื่องของคอมพิวเตอร์บ้างหรืออุปกรณ์การเรียน
ครับ อืม
ต่างๆนะคะ
ครับและทีนี้ท่านผู้ชมและอสมท่านอื่นๆก็อยากจะทราบว่าตอนนี้ครับ
ก็จะ ค่ะ
พี่สกุลเนี่ยอยากจะพัฒนาอะไรในตนเองเพื่อที่ว่าจะเป็นอสมดีเด่น
ค่ะค่ะค่ะ
ต่อไปหรือระดับไหนพัฒนาอีกเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็อยากจะพัฒนาตัวเองด้วยการหาความรู้นะคะจากแหล่งต่างๆเช่น
อืม
ที่ การประชุมนะคะหรือ
ครับ ไปอบรมเหรอ
ในชุมชนค่ะ
อืม
เรื่องของการอบรมก็อย่าปล่อยปละละเลยนะคะมีที่ไหนดิฉันไปทั้งหมดเลย
ครับ เนาะ
ไม่เคยปฏิเสธในเรื่องของการอบรมนะคะ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะเป็นการสอนเราไปในตัวนะคะทำให้เรามีประสบการณ์
อืม
ทางด้านหลายๆเรื่องนะคะ
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จหรือไม่เนาะเกิดอุปสรรคอะไรเราก็เอามาปรับปรุงประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์ต่อไปใช่ไหมครับโอ้โฮดีเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าปิ๊งไอเดียแล้วล่ะทีนี้การส่งเสริมสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะเน้นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากจะเน้นเรื่องของการ เรื่องอาหารนะคะเรื่องอาหารนี้จะมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะที่จะทำให้ คนเราตอนนี้ นำโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาสู่ร่างกายนะคะเช่นอาหารถุงหรือ
ครับ อืม
อาหารเขาเรียกว่าอาหารรถพ่วงนะคะพวกมอเตอร์ไซค์
อาพุ่มพวงใช่ไหมครับ
ค่ะอาหารพุ่มพวงรถติดล้อตลาดติดล้อประมาณนี้นะคะ
<chuckles> ครับ
คือง่ายคือสะดวกแทนที่เราจะมาปลูกเองนะคะเช่นผักสวนครัวพริก 2ต้นมะเขือ2ต้น
อา อืม ปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ทุกอย่างที่เราจะปลูกได้ก็จะเป็นอาหารที่ปลอดสารพิษได้นะคะแล้วก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยนะคะคุณหมอ
ครับ ทีนี้ เราจะมีส่วนผลักดันพี่น้องประชาชนยังไงครับที่ไหนจะหันมาปลูกเองและจะมาทานผักที่เรียกได้ว่าปลอดสารพิษอย่างที่เราอยากจะผลักดันให้เขามาดูแลสุขภาพกันครับ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังรณรงค์ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วก็
อืม
ทำพวกยางรถนะคะเอามาปรับปรุงเป็นกระถางนะคะเพื่อจะแจกให้ทุกหลังคาเรือนนะคะ
อ๋อ ซึ่งก่อนหน้านี้ยางรถนี่จะเป็นเขาเรียกว่า
ยางเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ
<chuckles> แล้วเราเอามาประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับโอ้โฮดีเลย
ค่ะค่ะกำลังตอนนี้กำลังหาช่างที่เขาจะมาทำ
อืม
ยางรถแต่ละ ยางนะคะเพราะไปเห็น
ครับ แต่ละเส้น
ค่ะไปเห็นสิ่งใหม่ๆมาก็จำเอามาแล้วก็
ออกแบบใช่ไหมครับ
ค่ะมาออกแบบทำเห็นเขาเอามาลองทำดูนะคะแล้วก็ปลูกผักบนนั้นก็จะเป็นกระถางที่เราไม่ต้องซื้อหานะคะ
ก็คือเป็นเครื่องประดับของบ้านเราได้ด้วยใช่ไหมครับชุมชนเราปลอดสารพิษด้วยยางล้อรถเก่า
ค่ะได้ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะสักบ้านละ2-3อันนี้ก็
ก็
ทะละแหน่ยี่หร่า
อืม
หอมกะเพราอะไรได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับส่วนเมล็ดพันธุ์ล่ะครับเราไปขอสนับสนุนจากไหนมาบ้าง
ค่ะ ส่วน ก็ถ้าสมมุติว่าที่บ้านมีก็เราก็รักษาไอ้ยอดที่จะให้มันออกดอกนะคะ
อืม
สัก2-3ต้นนี่ก็ได้เยอะค่ะ
อสมดูแลกันเองไหมครับส่วน
ดูค่ะค่ะ
เมล็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะดูแลกันเองแต่ละบ้านใครมีอะไรเราก็มาคุยกันนะคะ
อืม ผู้นำชุมชนเขามาเข้ามามีส่วนร่วมยังไงไหมครับ
ก็เก็บ ก็ถ้าสมมุติว่าเราไปเห็นไอเดียอะไรดีๆเช่นทำน้ำยาล้างจานนะคะ
อ่า
ก็มาเล่าจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็มาลองผิดลองถูกแต่ตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่งในเรื่องของน้ำยาล้างจานนะคะก็ทำใช้เองในชุมชน
อ่า ครับ อืม ก็คือเหมือนอย่างน้อยเรามีส่วนช่วยผลักดันเนาะ
ค่ะค่ะ
มีอะไรดีๆก็เอามาแนะนำและส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆกิจกรรมก็จะทำให้ ภาพรวมของสุขภาพของเขาดีขึ้นใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะค่ะใช่ค่ะคุณหมอค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับซึ่งอสม อำเภอหนองบุญมากใช่ไหมครับเขามีผู้นำก็คืออสมดีเด่นเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหมครับเมื่อสักครู่พูดถึง
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำชุมชนก็คือจริงๆแล้วตัวเองเป็นผู้นำอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ลูกบ้านล่ะ
ค่ะ
ในสมมุติว่าพูดถึงในฐานะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะจะดูแลลูกบ้านยังไง
ก็ดูแลกันในฐานะว่าสมมติว่าใครไม่มียานพาหนะนะคะก็เวลาเราประชุมก็จะบอกแล้วก็แจกเบอร์โทรของผู้ใหญ่ให้ติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลานะคะ
อ่า อืมครับ
เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืนหรือพระสงฆ์ในวัดนะคะ
อืม
ก็โทรเรียกได้ทุกเวลาไม่ปิด
ก็สามารถใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ไม่ปิดโทรศัพท์ก็บอกชุมชนไปอย่างนี้
โอ้โห ครับ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็น อะไรล่ะเป็นไปรษณีย์สำหรับ
ใช่ไหมครับ
ส่งผู้ป่วย
อ่า
โดยอัตโนมัตินะคะ
ครับ
ทั้งๆที่เขามีรถลูกหลานเขามีรถแต่เขาไม่ยอมใช้เขาบอกใช้ผู้ใหญ่สะดวกใจกว่า
<laughs>
ไม่อืดอาดพอเรียกปุ๊บมาปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ
อ่า คล่องว่าอย่างนั้น ก็เขาก็เรียกได้ว่าเรียกใช้ความสะดวกอะเนาะเพราะว่าท่านผู้ใหญ่นี่เป็นทั้งอสมดีเด่นด้วยเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมก็คล่องตัวครับ พี่น้องประชาชนก็เลยอยากมาใช้บริการนั่นเองยังไงก็ขอปรบมือให้เลยนะครับกิจกรรมดีๆที่อยากให้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมและก็อสมที่ชมอยู่ครับเป็นเกิดแรงบันดาลใจเกิดลุกฮือฮึดสู้ขึ้นมาว่านี่ ทำแบบนี้แหละเขาเป็นจิตอาสาเหมือนกันเขาเสียสละสิ่งที่ได้ก็คือเขาได้อสมดีเด่นครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือได้รับการยอมรับและไว้วางใจจาก ลูกบ้านที่เขาปกครองโดยตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอยู่ยังไงก็ขอขอบคุณครับพี่สกุลพาขุนทศนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ให้เกียรติกับรายการของเราครับมาเป็นแรงบันดาลใจให้อสมโคราชของเราเกิดความเข้มแข็งขึ้นฉะนั้นยังไงก็ให้พวกเราครับเอาไปประยุกต์ใช้กับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
การใช้ชีวิตของตนเองยังไงช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการครับแล้วก็ช่วงหน้าก็ไม่ควรพลาดครับอีกสักครู่เราจะพบกับกิจกรรมดีๆแล้วก็ เป็นภาค2ของพระทองคำว่าอย่างนั้นแล้วก็รวมถึงมีเบื้องหลังการถ่ายทำครับขำๆสนุกๆแน่นอน อดใจชมอีกสักครู่เจอกันครับ
ค่ะสวัสดี